ปีหน้าจะควงคู่กับยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาร่วม สงกรานต์ที่เชียงใหม่โอ้โหกล้า มันชัดเจนว่านี่คือพฤติกรรมของทักษิณเมื่อตอนมีอำนาจอยู่ใช้อำนาจตัวเองในฐานะนายกรัฐมนตรีเอื้อกับธุรกิจ ของตัวเองนี่คือความจริงของทักษิณชินวัตร ผมถามนี้ทักษิณไปคิดแทนพระเจ้าอยู่หัวได้อย่างไรเหิมเกริมไหมครับยิ่งลักษณ์มาตามปกติและจะได้รับพระราชทานอภัย ลดโทษไหมไม่มีใครรู้เป็นพระราชอำนาจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกล้ามาพูดล่วงหน้าได้อย่างไรทักษิณชินวัตรถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกและยังมีข้อหาอื่นๆอีกหลายคดีอีกทั้งได้หลบหนีออกนอกราชอาณาจักรซึ่งเป็นพฤติการและการกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง จำใส่